ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เลยใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ นะครับ ก็เลยเอารถมาให้ก็เลยมาให้กำลังใจด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดี ร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนอ่างทอง
ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับขอบคุณครับนายกขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนอ่างทอง เย้
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองที่ได้มอบเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับผู้ป่วยติดเตียงค่ะและก็ในการบริการในเรื่องของการไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะรถรับส่งที่โรงพยาบาลก็คือว่าเจ้าหน้าที่ให้การบริการเป็นอย่างดีค่ะเป็นกันเองแล้วก็ บริการได้ดีมากเลยค่ะก็คือจะเรียกใช้อยู่บ่อยๆค่ะก็ขอขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มแปรผันเป็นอนิจจังฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นรายต่อไป ที่ถูกทิ้งลงจะสิ้นความหมาย